ทำ vlog ครั้งแรกให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพิกกี้ไปจิกผู้ชายนะคะ คืออีกี้บอกว่าไม่ไปเพราะว่ากูเพราะว่าชีบิวโปะ
ไม่ใช่
เราจะสี่สิบแล้วลูกไป เดี๋ยวนี้ ถ้าถ้าเปรียบเป็นวัตถุเนี่ยก็ต้องเป็นแบบ
ปูชนียบุคคล
เป็นวัตถุที่แบบว่าต้องรักษาเอาไว้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ SheBiwStory นะคะ แล้วก็
มากกี้บิวตี้กูรูค่ะ
มากกี้บิวตี้กูรูวันนี้จะมาทำ vlog หนึ่งวัน จากการที่มีน้อง เอฟ ซี หรือว่าเป็นพี่ เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็น vlog หนึ่งวันของพี่บิว เดี๋ยวทำให้ vlog หนึ่งวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะ
เขาอยากดูจริงหรือเปล่า
แอปแอปไงแอปจกตาม วันนี้เรามาอยู่กันที่แพลตินัมนะคะ แล้วก็นัดคนสำคัญ ถ้าถ้าเปรียบเป็นวัตถุเนี่ยก็ต้องเป็นแบบ
ปูชนียบุคคล
เป็นวัตถุที่แบบว่าต้องรักษาเอาไว้แล้ว เพราะท่านนี้คือปูชนียบุคคล เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปเจอใครนะคะ ทุกคนลองทายดูว่าเราจะไปเจอใครที่ประตูน้ำเดี๋ยวไปเลยค่ะ รออะไรอ่ะ แต่เขามากับเด็กนะ
ใช่หรอ
ไม่รู้อันไหนไปดูก่อนเร็วๆ
รีวิว
อ่ะไปดูก่อนไปดูก่อน อ่ะ จะเป็น vlog หนึ่งวันของฉันหรือว่าเป็น vlog จิกผู้ชายหนึ่งวันของมากกี้กันแน่ ทุกคนเดี๋ยวอัปเดตหน้าให้ดูก่อนเหนื่อยอ่ะพูดเยอะ นี่เป็นแบบครั้งแรกที่ออกมาทำอะไรเต็มตัวแบบนี้นะคะ หลังจากที่ผ่าตัดศัลยกรรมหน้าผากมา สิบสอง วันทำเยอะมากทำนี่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 ปัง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  insert ให้ดู
<laughs>
เนี่ยเธอทำเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ ก็แต่วันนี้มาใช้ชีวิตแล้ว แล้วก็มาทำ vlog ครั้งแรกให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพิกกี้ไปจิกผู้ชายนะคะวาย
เทสมากเลยเนาะ
วายสิ เร็วๆ
อย่า
เล่ เดี๋ยวเราแกล้งก่อน เราก็มาถึงแล้วนะคะแพลตินัมก็มาครั้งแรกนะคะ นี่ ว้าว เย้อ่ะแอปแอปแอปนี่บรรยากาศแอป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 
มึงอย่าไปมองขนาดนั้นสิ
ไม่ไง ก็ไปสิ
มันโป๊ะ
เอามึงกูโป๊ะมึงไม่โป๊ะมึงไปมึงมึงไปอ่ะเดี๋ยวกูหลบไป
ไม่เอาไม่เอา มึงถ้าเกิดเขาเป็นคู่เราจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเจอ
ไปเขาแล้วเขามองไม่หยุดเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออ กูแอบดูเขาก่อน กูแอบดูเขาแบบไม่ให้เขารู้ตัวนะเขาเลือก เออ เดินไปสิ
ไม่เอา
แล้วมึงจะให้กูลงมาทำไม
กูเริ่มอายอะไรอีกเนาะ
ลงไปแอปเดินผ่าน
ฮะ
แอปเดินผ่านกูไม่ไปหรอกกูโป๊ะไป
มันโป๊ะ
คืออีกี้บอกว่าไม่ไปเพราะว่ากูเพราะว่าชีบิวโป๊ะ
ไม่ใช่
เราจะสี่สิบแล้วลูกไป เดี๋ยวนี้ ท่องคำนี้เอาไว้ ท่องคำนี้เอาไว้
เอออายอ่ะกูเริ่มอายแล้วมึงจะบอกว่าเขามาสองคน
กลัวเขาเป็นคู่กัน
<laughs> เพราะฉะนั้นเราไปเถอะ
กลัวสรุป กลัวว่าเขาเป็นคู่กัน
เขาเป็นคู่กันจริงๆมึงอ่ะ
เขาก็ต้องคิดว่าเราเป็นคู่กันทุกคน ชีบิวกับพิกกี้เดินจับมือเดินในห้างคือจับมือกันตลอดไม่ได้เป็นผัวเมียอะไรกันนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนะ เหมือนเราอะแล้วบ่นว่า
ฮะ มึง
แล้วบ่นว่าอ่ะจิกกันนี่ไหมล่ะอาหรับ
เอา
มึงต้องเอาสักคน
ผู้ชาย
มึงต้องเริ่มสักคน
ผู้ชายมีเป็นล้านคนค่ะ
มึงต้องเริ่มสักคน
ผู้ชายมีเป็นล้านคนค่ะเป็นล้านคนค่ะเขาบอกมึงให้อ่ะก็ไปสานสัมพันธ์นิดนึง
ทำไมกูไม่มีแฟนสักทีวะทำไมกูไม่สวยเหรอวะ อืม
มึงไปไหนอ่ะพี่หญิงอยู่ชั้นหกไม่ใช่หรอ
ก็มันขึ้นไปไม่ได้อะตอนนี้หลงทางแล้วหนึ่ง คือกระเทยอะไม่มีอะไรหรอกขึ้นมาขึ้นมาอีกนิดนึง
ใครเป็นกระเทยมึงสีกระเทย
มึงกับสิกระเทย มีใบบวชไหมเนี่ย
กูเป็นผู้หญิงค่ะ
เดินจิกแต่ผู้ชายจนหลงทางฮะ
เชื่ออะไรเธอไม่ได้เลย
mission แรกของเราก็คือจะมาหาชุดทำงานให้พนักงานบริษัทมากกี้บิวตี้กูรูจำกัด ซึ่งมีสองท่านนะคะ ก็คือพี่นุชนาธแล้วก็พี่กฤษณะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องไปเจอพี่หนิงก่อน ซึ่งพี่หนิงอยู่ไหนพี่กี้
ชั้นสองค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปหาพี่หนิงกัน แม่สวัสดีค่ะ
อุ้ยหน้าใหม่
<laughs>
นี่ก็หน้าเด็กมากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะหน้าใหม่บิวตี้
หน้าใหม่มาก
เมื่อกี้ผู้ชายจิกเลยนะพี่หนิง
เออ
ที่ที่ที่มา
หน้าเหมือนเด็ก
ผู้ชายจิก
ช้า
หน้าเหมือนเด็กอายุสิบห้า
แม่ก็พูดเกินแต่เขาใครเขาพูดหลายคนนะแบบ
รอรอรอโอเค
วันนี้ก็เลยมั่นเลยแต่งหน้าวันแรก
แม่เป็นไงกินข้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายเลยถ่ายมันถ่ายมาตั้งแต่แรกแล้วถ่ายตั้งแต่ลงลงตึกแล้วจะจะน่าเกลียดไหมอ่ะเพราะว่าห้องเสื้อวันชายก็ตัดสูทแต่เราจะพาเจ้าของห้องเสื้อ
ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดมาเลยมา
พา
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปร้านร้าน
ให้ ให้พามาซื้อสูท
เดี๋ยวพาไปร้านสูทร้านหนึ่งสวยมาก
โอเคขอบคุณมากค่ะแม่เนี่ยมาช้อปปิ้งต้องมากับกูรูนะคะวันนี้พี่มดพี่หนิงก็
แหมก็ตอนประกวดทีฟ้าฉันเดินที่นี่ทุกอาทิตย์
เดินทำไมแม่
ก็เดินซื้อเสื้อผ้าให้มึงไง
จิกชงอ๋อโอเคจบ
เพิ่งเห็นว่าทรงผมใหม่
ต้นหกร้อยเก้า
ไม่ใช่ เพราะว่าจะมาเจอพี่วิวหน้าเด็กขึ้น ก็เลยต้องทำผมมาให้
ค่ะ
เอ้ย
รับกับหน้าพี่วิว
เอ้ยเพราะเราเป็นแก๊งเด็กใช่ไหมคะ
เกี่ยวด้วยเหรอ
ถูกต้อง
แต่เด็กจริงทรงนี้น่ารักมาก
จริงเหรอ
ใช่
ฉีด
พี่มดเขินแล้วนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่มดเลี้ยงไว้รอเล่น
เวลาดูสูทนะคะจะต้องดูอกเท่าไหร่แล้วก็กางเกงเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่เพราะผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสะโพกเอวแล้วก็หน้าอก
ซึ่งไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้แล้ว
ก็คือมาดูไว้ก่อนไงแล้วก็อาจจะซื้อไปลองชุดหนึ่งว่าใส่ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
โอเค
แม่งงเลย
งง
ไม่งง
โจทย์ยากไหมคะ
นิดนึง
อ่ะแม่พาเข้าร้านแรกนะคะ สรุปนะคะเราได้ตัวนี้
ตัวเนี้ย
สียาวเอ้ยไม่ใช่
สำหรับคือใช้แค่ใช้บัญชีโทรศัพท์แล้วใช้สลิปแค่นั้นแล้ว
ตัวยาวสีครีมหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้นะคะ สีครีมหนึ่งตัวนะคะ อ๋อโอเคก็
ก็ชมพูอันเนี้ยฟิโลเน่
ดำหนึ่งชมพูหนึ่งแล้วก็ ฟิโลเน่ต้องหนึ่งเข้าใจยังคะว่าพาเพื่อนมาซื้อของคือตัวเองก็ได้ด้วยแล้วก็
นี่ก็ได้ด้วยงงมาก
พาเพื่อนมาซื้อของนะคะเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่า ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะเราจะเสียเงินไปด้วย
ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยนะ
อื มกระเป๋า shopping bag ก็มาแล้วหนึ่ง
ของพี่ห้าร้อยสี่สิบขอบคุณนะคะ
ว้าว ถูกมากเล ย ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ
อ๋อแต่สูตรร้านพี่มันเป็น
อ่ะ เรียบร้อย mission แรกของเรา
ได้สูตรแล้ว
ได้สูตรแล้วสบายใจขึ้นไหม
งานบริษัทมากี้บิวตี้กูรูนะคะ สบายใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ฮ่าอ่ะ
ยิ้มออกแล้วเห็นไหม
เอ่อ mission ต่อไปก็คือ พาพี่กี้ไปดูชุดส่าหรี ซึ่งเราจะไปกันที่สำเพ็งนะคะ ตอนนี้แยกกับพี่มดพี่หนิงแล้ว พี่มดพี่หนิงจอดรถกันคนละตึก แต่ว่าเดี๋ยวไปนัดเจอกันที่สำเพ็งแล้วเราต้องไปจอดรถที่ไหนนะเมื่อกี้ที่เขาบอกดิโอสยามโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
ดีโอสยามค่ะ
move ไปเลยค่ะ ไป อ้าว มาถึงแล้วนะคะสำเพ็ง move มาค่ะ มาหาชุดส่าหรีสาใจให้คุณไนกี้นะคะ มาถึงปุ๊บก็เจอร้านแรกเลยนี่ ปั้ง
อุ้ยจึ้งมาก
เออ
เครื่องประดับแบบสุดๆจำได้ว่าจำได้ว่ายายบิวหมดเป็นหมื่นอะชุดอะ
ตักเลยแม่ตักเลยแม่ ดาราสาวจะต้องใส่ เป็นหมื่นค่ะ อ่ะเรามาเจอคนเด่นคนด
สวัสัดีค่ะ
ง ยังไงแม่มันใกล้นวราตรีเราต้องมาเจอกันเนาะ
ใช่เราก็ต้องมาเจอกันแต่ว่าวันวันปกติทั่วไปเราไม่เจอกันเนาะเราจะเจอกันแต่วันแบบว่าอะไรเทศกาลอะไรอย่างงี้
วันนี้แม่มา ไม่ค่อยเนาะเทศกาลสำคัญสำคัญแม่มาช็อปอะไรคะวันนี้
นะ วันนี้มาซื้อของที่ขาดเพราะว่าเตรียมแล้วเดี๋ยวจะไม่มีจะไม่มีเวลาวิ่งแล้วเพราะว่าวันนี้วันเหลือแค่พรุ่งนี้วันเดียวเพราะว่าคืนพรุ่งนี้ต้องไปตั้งแล้วนะ
อ๋อ อ่ะ ค่ะ อ๋อต้องเตรียมตัวแล้วเนาะ
คืนพรุ่งนี้ต้องไปแล้วต้องไปขึ้น
กระเทยกระเทยทั่วประเทศรวมตัวกันที่วัดแขก
โครง ใช่
เดี๋ยวเจอกันปังๆ
คือ
คุณแม
ได้เลยไป่เจอกันที่นู่นนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะ
ค่ะ พี่กี้อันนี้เท่าไหร่คะพี่สามพันห้าฮะ
สี่พันแปดค่ะ
โอ้วันนี้แพงขึ้นแพงขึ้น
แล้วเสื้อล่ะคะ
เสื้อพี่ชอบแบบไหนเดี๋ยวตัดให้
ขอเพลงที่มันมีงูหน่อยค่ะ ตึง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 ไนกี้จะจัดเต็มนะคะ หลังจากช้อปปิ้งชุดเสร็จแล้วนางก็นี่ เครื่องประดับ
ถวายพระแม่
เออ
พระเพลิง พระนางทอง
อะไร
พระเพลิงพระนางทองไปอีก
อุ้ยแม่ปักแล้วนะคะเรียบร้อยสรุป ได้ชุดนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเย็นเรามาเอานะคะ
แม่มาด้วยค่ะ
ในราคาเท่าไหร่คุณแม่ สี่พันแปดร้อย บาท
ร้อยบาทค่ะ
แต่เครื่องประดับเดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะไง
สวัสดีค่ะ ดูชุดแข
นวราตรีใช่ไหมพี่สวัสดีค่ะ
ก
อาชุดแขกต้องมาแล้วเจอแม่ตะนะคะหนึ่งเอ
เอออืม อยู่ใน vlog อ่ะเนี่ย
อ เออได้วอล์กแม่อีกแล
อีกแล้วเหรอ
ถ่ายถ่ายไป
้ว
เป็นตำนานเนาะ
เรา
เราเราก็ได้ใช่ไหม
ได้ที่หนึ่งเลย
เราก็โดนแบบ
โดน
โดน
โดนเคลี้ยงขวดน้ำขึ้นบนเวที
ถ่ายไป
มาเจอกันนะคะ
ตามมาดูอะไรตา
ดูชุดแขก
โอเค
กระเทยแล้วก็เกย์ทั้งประเทศรวมตัวกันนวราตรีเห็นไหม มาเดี๋ยวพาคุณไนกี้ดูเครื่องประดับต่อเพราะว่าวันนี้หลาย
ดูดู
mission เหลือเกินหลายภารกิจเหลือเกินนะคะ สรุปกลับไปร้านเดิม เพราะว่าร้านนั้นสวยร้านแรกสวยดุ้งมากแต่ว่าราคาเกินงบเราไปหน่อยนะคะร้านที่สองก็ยังไม่ถูกใจสรุปคุณไนกี้จะกลับไปเอาร้านเดิม เพื่อความเป๊ะเพื่อความปังชุด สี่พันแปดร้อย สร้อย สองพันห้าร้อย แล้วนะแต่งหน้าอีก สามพัน ลด เจริญรอยตามเหลือเกินปีหน้าเต้นนาฏยำด้วยไหมปีหน้าต้องเต้นนาฏยำด้วยนะ
ดีนะ
เติม
เอออ่า ได้พระแม่พิโรธแล้วหนึ่งสรุป
นี่สร้อยยาว
กลับมาที่เดิมค่ะคุณพ่อเดี๋ยวจัดแจงให้เลยเช็ค
อันนี้สร้อยยาว อันนี้อันนี้
ให้ลูกสาว
อันนี้หัว
อันนี้ตรงหู
อันนี้ต่างหู
อันนี้
อันนี้ข้อมือสองข้าง
เธอว่าพี่กี้จะจำได้ไหม
ไม่เดี๋ยวมีคนแต่งเป็น อันนี้ข้อมือ
เดี๋ยวให้ยายบอยช่วยใส่
โอเค
สีนี้สวยเนาะ
ยายบอยก็ใส่ได้เนอะวิวเนาะ
คุณพี่ไม่ลดเลยเพราะคุณพี่ลดแล้วใช่ไหมคะ
ลดพิเศษแล้วค่ะ
อืมพิเศษให้เฉพาะหนูหรือว่าพิเศษทุกคน
พิเศษทุกคน
พิเศษวันนี้วันนวราตรี
อ่าเจมาตาดีอ่าพี่จะเต้นอีกแล้วหนึ่ง เรียกว่าอะไรนะคะคุณแม่ขอใหม่
เดชดา
ดัชเชดา
มันคือวันเลยวันวันประกาศชัยชนะ
คือวันสุดท้ายนี่
วันประกาศ
ที่ ดัชเชดาที่พระแม่ปราบมหิงสาสูรใช่ไหม
ค่ะ
เออนี่แหละ
ไปฉี่ก่อน
ดัชเชดา mission สอง complete แล้วนะคะมีความแอบสนใจ พี่คะ ชุดนี้เท่าไหร่ละคะสีขาวหมื่นเจ็ด จบ หมื่นเจ็ดนี่รวมตัดด้วยปะ อนาคตสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ อู้มาแล้วนะคะวัดแขกสีลม ตาดา รอข้ามถนน ไป ทำไมเสร็จแล้วอ่ะ
ก็เธอมาช้า
มาถึงตั้งถึงตั้งนานแล้ว
รวดเร็วทันใจ อ้าวงง
แล้วจอดที่ไหนอ่ะ
หนูจอดตึกนู้นไงตึก
เนี่ยฝั่งตรงข้าม
จอดตึกข้างในอ้าว
อ๋อ
แปดแปดไว้เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปแป๊บ
โอเค
พี่แทน
พี่อยู่ข้างนอกนะ
ค่ะก่อนเข้าก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ อ๋อแมส อ๋อต้องใส่แมสเพราะคนเยอะนะคะ ถาดละเท่าไหร่ถาดละร้อย
ชุดละหกสิบกับร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ เอาถาดร้อยหนึ่งค่ะ
ครับร้อยหนึ่งนะครับเอากี่ชุดครับ
ชุดเดียวค่ะ
ชุดเดียวนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
รองเท้าหายไหมอ่าไม่หาย โอเคถอดหน้ากากได้ mission complete แล้ว เธอตะวันตะวันเริ่มตกดินละ นี่ก็เป็นหนึ่งวันของ SheBiwStory นะคะทุกคนแต่ว่าก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าพี่หนิงนัดทานข้าวแถวไอคอนสยามร้านเจแต่ว่า ไหนๆก็จะไปแถวนั้นละพี่กี้ก็เลย
ไปเยี่ยมคนไข้นิดนึง
จะไปเยี่ยมคนไข้นะคะที่โรงพยาบาลมิลาดา งั้นเราไปมิลาดากันค่ะ
ไป บิวได้เจิมหน้าผากไหมเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เจิม
กลัวใช่ไหม
กลัว
ก็เลยมาจิ้มมากกี้แทน
คือเมื่อกี้นี้พามจะเจิมหน้าผากบอก no sorry <laughs> เจิมไม่ได้เพราะว่ากลัวว่ามันจะร้อนมันจะอะไรหรือเปล่าไง คือเราก็ติงเยอะอ่ะไฟเขียวแล้ว เห็นบิวเป็นคนชิวๆแม่เลยบิวเป็นคนติงเยอะมากทุกคนอันนู้นอันนี้อันนี้คือ ป้องกันไว้ก่อนจบ เพื่อความปลอดภัยของเรา
พี่มดจะบอกว่าเดี๋ยวหนูอะไปดูแลดูคนไข้เลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่อะจะต้องไปซื้อดอกไม้ที่ปากคลอง เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ต้องไปแห่เจ้าพ่อเสือตั้งแต่ตอนตีห้า
อ๋อโอ้ต้องเช้าเนาะโอเคพี่มดงั้นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
ค่ะไว้เจอกัน
ค่ะค่ะสรุปไม่ได้ไปกินอาหารเจกับพี่มดพี่หนิงละเพราะว่า พี่มดพี่หนิงก็จะรีบกินแล้วก็จะรีบไปทำธุระอื่นต่อนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกัน
ไปปากคลองก็มูสุดอยู่
มูสูตรเพราะนางต้องไปจัดหิ้งจัดเพิ่งไปปักคลองอะ มูจากมูสุดมาถึงทำงานสุดต่อค่ะ
อ้าวแล้วโทรศัพท์ฉันไม่อยู่กับแกได้ไงอ่ะ
ก็วางไว้ที่หน้าตักแกฉันหยิบมา ถึงแล้วนะคะโรงพยาบาลมิลดาค่ะเดี๋ยวเราไป เยี่ยมพี่ไก่กัน ว้าว เยี่ยมคนไข้เสร็จแล้วนะคะ
พี่ไก่นอนต่อใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านนี่ก็คือหนึ่งวันของ SheBiwStory แล้วก็มากกี้บิวตี้กูรู
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูเวลากัน ปัง หกโมงครึ่งเฮ้ยถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วนะคะเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านไปหาอะไรกินไหมหรือว่าเกลเลย
หาอะไรกิน
พี่กี้ยังไม่เสร็จนะพี่กี้ต้องไปรับน้องหมาที่บ้านคุณพ่ออะไรเอ่ยใดแต่ว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็เกลกลับบ้านกันเนาะงั้นเดี๋ยวไปไปดูดีกว่าว่าไปกินอะไรดีกว่าเนาะเอ้ยพูดอะไรวะงงไปหาอะไรกินจบ นี่เคยมากินร้านนี้ตั้งแต่แบบว่าเป็นร้านเล็กๆอะทุกคนที่แบบว่ามีโต๊ะแค่ไม่กี่โต๊ะจนตอนนี้แบบเป็นร้านใหญ่สองร้านแล้วคนแบบ เต็มไปหมดเลยมาหิวละไม่ไหวแล้วต้องหาอะไรกินละ อุ้ยเราเจอโปรดิวเซอร์ชื่อดัง อุ้ยหล่อครับพี่ ค่ะค่ะ พี่หล่อมากเลยครับพี่มาทำอะไรเท่ทำอะไรครับ แฮ่ถึงแล้วนะคะ ที่อยู่ของเรา สาวลุมพินี อาร์ ซี เอ นี่ก็คือหนึ่งวันเป็น vlog ของ SheBiwStory นะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะเป็นการออกไปแพรแวดหรือว่าออกไปแต่ละแต่แต่ในเขาเรียกครั้งที่สองเนาะเพราะว่าวันก่อนก็ออกไปละรอบนึงแต่วันนี้คือ เป็นตัวเองก็คือแต่งนงแต่งหน้าอะไรคือใช้ชีวิตแบบปกติเลยเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็จะมีการระวังหน้าผากนิดนึงอย่างเช่นการไปเดินสำเพ็งที่แบบว่าคนมันจอแจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีราวมีอะไรเราก็จะแบบกลัวว่าหน้าผากจะไปโขกหรือเปล่าเออเราก็จะแบบว่า มีสติในการเดินนิดนึงก็ต้องแบบระมัดระวังนะคะก็ประมาณนี้ vlog หนึ่งวันของ SheBiwStory นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ทักทายกันมาหน่อยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็มาครั้งแรกนะคะนี่ว้าวเย้ อ่ะแอปแอปแอปนี่บรรยากาศแอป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  ว้าวมาเลยพี่เร็วๆนี่เร็วเอ้าว้าวเอาเขา แม่เขาหนี แม่เขาหนีเราจบว้าวนี่ไงแพลตินัมว้าว
ว้าว
แม่ผู้ชายไม่สนใจเราผู้ชายเดินหนีเราคือเรื่องจริง
จริง
ผู้ชายกลัวกล้อง
พอ ใช่ใช่
แล้วเขามีความลับอะไร มีความลับอะไรซ่อนอยู่
เขาไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชายเพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่แอบเปิดเผยความจริงข้างในที่ต้องเก็บไว้ ที่ต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ